เอาล่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น map World of Sorcery กันนะครับ เป็น map ที่เกี่ยวกับเวทมนต์โรงเรียนฮอกวอตส์นะ ใครที่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ก็น่าจะจำสถานที่กันได้ และตอนนี้เกม Hogwarts Legacy ก็คือกำลังมา ใครที่หา map แนวเวทมนต์เล่นอยู่ก็ map นี้ก็น่าจะแก้ขัดไปได้ก่อนนะ เราจะมาดูกันว่าจะเหมือนใน Hogwarts Legacy หรือแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า เราจะไปเป็นพ่อมด เราจะเข้าศาสตร์มืดกัน ไปเจอกันในเกมทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้ว ตอนนี้ผมได้ทำการเลือกบ้านเป็นกริฟฟินดอร์นะ เกมนี้ก็คือมีให้เลือก สี่ บ้านเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย หรือว่าเกม Hogwarts Legacy นั่นแหละ มีกริฟฟินดอร์ฮัฟเฟิลพัฟสลิธีรินแล้วก็เรเวนคลอนะ ผมก็ทำการเลือกกริฟฟินดอร์บ้านของพระเอกเรานั่นเอง บ้านของแฮร์รี่พอตเตอร์โอเค เรามาสำรวจบ้านหลังนี้ก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะ ห้องห้องโถงใช่ไหมห้องแบบเอาไว้ทุกคนมารวมกัน อันนี้คืออะไรเนี่ยนี่คือห้องนอนเหรอ โอ้ แล้วคือภาพสวยมากเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็คือห้องนอน นึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ทำเหมือนมาก อันนี้ห้องนอนผู้หญิงใช่ไหมนี่เหมือนกันเลย เหมือนกับห้องนู้นเปรียบไป เราจะเดินลงไปกัน นี่เรามีไม้กายสิทธิ์ของเราแต่ยังใช้ไม่ได้นะ เราต้องไปเรียนคาถาก่อน เรียนเวทมนต์ อันนี้ก็คือหนังสือใช่ไหม เอาไว้แบบจดเวทมนต์ลงไปเออแล้วมีคนไทยด้วย <laughs> อะไรเนี่ย ผมมีห้องลับเข้าได้แล้ว เออไม่เอาไม่เอาปิดแชทก่อนนะอันนี้คือร่ม เดี๋ยวเอาร่มมาทำไม อันนี้คืออะไร ตะเกียงเหรอ โอ้ อันนี้คือตะเกียงนะ เอ้ย เหมือนว่าทางซ้ายมือจะเป็นคาถาใช่ไหมเฮ้ย คาถาอะไรเนี่ย คาถาความผิดเราใช้ไม่ได้นะตอนนี้ มี dark art ด้วย สงสัยเราต้องไปเรียนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเรียนกัน ตอนนี้ผมขอดูเมนูก่อนแล้วกัน มีแต่งตัวด้วย มีสร้างชื่อด้วยนะ D1amonD ไป D1amonD พี D1amonD พอตเตอร์ เรียบร้อย สร้างชื่อเลย มีแต่งตัวด้วย นี่เป็นผู้หญิงแล้วก็เด็กชายนะ โอเค เราเป็นเด็กชาย แล้วก็ผมอ๋อมีให้แต่งแต่งองค์ทรงเครื่อง อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย วัยรุ่น taste ดีเหรอ แล้วคือเพลงประกอบฉาก คือดีมากเลยอะแบบ นึกว่าดูแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ โอเค เอาทรงนี้แล้วกัน แล้วก็ใบหน้า โอ้ มีการเลือกใบหน้าด้วย อันนี้ก็คือเหมือนง่วงนอนเลยนะใบหน้านี้ ใบหน้านี้อะไรเนี่ย โกรธแค้น ใบหน้าโกรธแค้น เอาหน้านี้แล้วกัน ธรรมดา ยิ้ม โอเค มีหมวกด้วยเฮ้ย แว่น ใส่แว่น แล้วก็ใส่หมวก ฮะ เป็นไง เป็นพ่อมดแม่มดแล้วเรียบร้อย โอ้ย มีผ้าคลุมด้วย เท่ เท่จัด เราดูเหมือนคนที่มาเรียนเวทมนต์หรือยัง โอเค ตอนนี้เราต้องไปฝึกไม้กวาดนะ มี quest ฝึกไม้กวาดเหรอ โอเค เดินทางที่รวดเร็วเลยแล้วกัน warp ไปเลย นี่เรามาอยู่ในสนาม สนามควิดดิชใช่ไหมโอ้ เรามีคนเพียบเลย เฮ้ย เราเก็บไม้กวาดก่อน ได้ยัง เอาผมไม่เห็นหยิบเลยอะไม้กวาดอะแล้วคือผมเอาไม้กวาดไม่ได้อะอันนี้อะไรเนี่ย อุ้ย ลูกบอล อืมปาแม่งเลยเฮ้ย โอ้โห ขี่ไม้กวาดกันเต็มเลย อยากได้มั่งอะเอามายังไง ต้องทำยังไง คนอื่นเขากำลังเรียนแบบขี่ไม้กวาดกัน ผมก็คือ <laughs> เรียนไม่ได้ เศร้าใจเลย โอเค คุณผู้ชม ตอนนี้ผมได้วิธีแล้ว ให้เราทำการถือไอ้นี่นะ ไม้กายสิทธิ์ของเรา แล้วก็พิมพ์ว่า world อะไรสักอย่าง V O C A R E แล้วก็ไม้กวาดนะ นี่เรียบร้อย แล้วแล้วผมก็ได้ไม้กวาดเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ใหม่ก่อนกูก๊อปมาเลยก๊อปไม่ได้อีกนี่เรียบร้อยผมได้ไม้กวาดแล้วเออเอา <laughs> แล้วมันขี่ยังไงเนี่ยได้แล้วดีเอากด spacebar ไม่ได้เลยกด spacebar แล้วคือไม้กวาดหายเป็นไงโอ้โห โคตรจะเท่ โอ้ชนชนเสา ดีนะที่ไม่มีตกแต่ว่าไม้กวาดแอบบังคับยากนิดนึงนะเอ้ย quest เขาบอกว่าได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว ขอเราขี่ไม้กวาดก่อนละกันตอนนี้ขี่ไม้กวาดเลย อันนี้คือวงวงอะไรเนี่ย รอดได้ใช่ไหม เหมือนจะเป็นฝึกไม้กวาดปะ เป็นไง โหเราคือ map เหมือนจะกว้างเลยนะตอนนี้ตัวเกมก็ยังเป็นอัลฟาอยู่นะทุกคนเหมือนว่ากำลังพัฒนาแต่ก็เอามาเล่นแก้ขัด Hogwarts Legacy ได้คนขี่ไม้กวาดกันเต็มเลยลงก่อนละกัน ขอเข้าไปสำรวจในปราสาทก่อน ไปวู้ เกือบแล้วเกือบแล้วหน้าเกือบแหกไปเราจะไปกินข้าวกลางวันกินอาหารกลางวันกัน ดูซิว่ามีอะไรให้เรากินบ้างหลงทางแล้วตอนนี้ผมหลงทาง อ๋อนี่ไงนี่ไงทางขึ้น โอเค ก็คือทำเหมือนในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ อุ้ยเนี่ยเรามาแล้วโอ้อันนี้คือห้องโถงผมนั่งไหนดี หาเพื่อนก่อนหาเพื่อนนั่ง มันเล่นยังไงคนนี้บอกเล่นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแล้วกินอาหารยังไงกินไม่ได้กูนั่งนี่เลยโต๊ะครูใหญ่ อุ้ยคนนี้เสกเวท เดี๋ยวคนนี้เสกเวทได้ผมเสกเวทยังไงเนี่ย ต้องไปเรียนก่อนปะผมจะไปเรียนแล้วไปเรียนดีกว่าอุ้ย <laughs> อันนี้แล้วอันนี้คืออะไร คือกวาดพื้นเองคือไม่ต้องจ้างแม่บ้านพ่อบ้านมาเลยนะคือสามารถเสกไม้กวาดให้กวาดพื้นเองได้นี่แหละคือข้อดีของโลกเวทมนต์คือเราไม่ต้องเสียแรงเฮ้ยแล้วคือไม้กวาดตามมีคาบเรียนแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะไปเรียนคาถาแรกกันโอ้โหเราขี่ไม้กวาดกันเต็มเลย ไหนอะห้องเรียนอันนี้หรอ โอ้เรามาอยู่ห้องเรียนแล้วอ๋อไม่ใช่ห้องเรียนห้องสมุดเหรอให้มาทำอะไรห้องสมุดเนี่ยอ่านหาความรู้เฮ้ยแล้วหนังสืออะไรลอยข้างบน มีหนังสือลอยอยู่ข้างบนนะ ตอนนี้เหมือนทุกคนกำลังเรียนกันอยู่เลยอะผมเรียนมั่งอะเหมือนว่าเราต้องเข้ามาเรียนในชั้นเรียนปะเข้ามายืนเฉยๆแล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี หรือเปล่าเราเรามาสำรวจห้องสมุด เราไม่เรียนนะ <laughs> เราคือคนที่อยากรู้อยากเห็นโอ้ตอนนี้เราจบคาบเรียนแล้ว เวลผมเวลสามแล้วนะโอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการอ่านหนังสือจนเวลสี่เป็นที่เรียบร้อย กูออกก่อนเลยแล้วกันอยู่ห้องนี้นานน่าจะแบบน่าเบื่อจะไปเรียนไอ้นี่แล้วว่าเรียนคาถาเออเขาบอกว่า คาถาต้องไปค้นหาเอานะได้เลยเดี๋ยวเราไปค้นหาคาถากันเหมือนว่าเอ้ยนี่ไงเดเปโซ่ <laughs> อ่ะโอ้อ่านไม่ออก โอเคนี่ไงเราเรียนคาถาแล้วเรียบร้อยนี่ไง ใช้เลยคาถา คือใช้ใช้ไม่ได้เหรออ๋อคือไอ้นี่เราไม่เพียงพอ มานาเราไม่เพียงพอโอ้โหจบเลยอันนี้คืออะไรเสียง อุ๊ย อุ๊ยอ๋อนี่ขี่ไม้กวาดนี่ไง เสกเสกไม้กวาด โอ้โหโคตรเท่เราไม่ต้องพิมพ์แล้วเราสามารถเสกไม้กวาดมาขี่ได้เลยโอ้โอ้เดี๋ยว ไม้กวาดแม่งขับยากกูลงก่อนเราเรียนคาถาแล้วแต่เรายังใช้ไม่ได้เลยอะ เอ้ยตรงนี้เหมือนจะมีภาพวาด อุ้ย มีประตูลับ อ๋อเหมือนจะเป็น อันนี้คือบ้านเรานั่นเองโอ้โหนึกว่าจะเป็นห้องพาไปเอาเวทมนต์คือมันน่าจะมีคำใบ้อะไรสักอย่างบอกว่าแบบเวทมันอยู่ตรงไหนนะ คือผมไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ มีฝึกฝนไม้กวาดอีกแล้วไป ไปฝึกฝนไม้กวาดกัน ไป ได้เวลา โอ้ยตกตกตกเกือบแล้วผมว่าต้องยืนตรงเนี้ยไม่งั้นเราขึ้นไม่ได้ ไปวู้ฮู้ ขี่ไม้กวาดขี่มั่วแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะรอดห่วงไหนแล้วห่วงแม่งเยอะจัด วู้ฮู้ ขี่ไม้กวาดสนุกจังเลย เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรสำรวจก่อนขอสำรวจแป๊บนึง น่าจะมีของอะไรสักอย่างอยู่ในนี้หรือเปล่า ไปขึ้นไปดูกัน อุ๊ยนี่ไงคาถา อันนี้คืออะไรคอนฟันโดเหรอ คาถาคอนฟันโดเรียบร้อยดูซิว่ามันอยู่อันไหนนี่ไงคาถาป้องกันโอ้เสียดาย mana ไม่พอคือต้องทำยังไงคือ mana เราสามสิบสองนะเราต้องใช้ mana เจ็ดสิบสองอันถึงจะใช้ได้ ก็คือต้อง level up เหรอเสียดายเลยอะไปไม่อยู่แล้วไปวู้ฮู้ ล่อนไม้กวาดดีกว่าเอ๊ะไปดูบ้านแฮกิตได้ไหมบ้านแฮกิตนี่มีคาถาอะไรไหม แฮกิตอยู่ไหม โหเข้าไม่ได้อะเสียดายก็คือเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีอะไรให้เราทำหรือว่าผมแบบ เล่นไม่เป็นก็ไม่รู้นะคือมันไม่มีอะไรบอกเลยอะมันก็มีหนังสือบอกนั่นแหละแต่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ คือคุณต้องช่ำชองนิดนึงอะนะ อันนี้ก็เป็นชั้นใต้ดินที่เดิมเลยนี่บรรยากาศคือน่ากลัวมากจะเป็นห้องใต้ดินพาเราไปที่ไหนสักที่มืดจัดไม่กล้าลงเดี๋ยวกูตายโอเคทุกคนสำหรับเกม World of Sorcery ก็มีเท่านี้นะใครที่อยากมาเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ก็สามารถโหลดมาลองเล่นกันได้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการใช้เวทมนต์นะผมต้องไปศึกษาวิธีการเล่นก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันสวัสดีครับ